มีทางบ้านถามมาว่า ถ้าจิตสุดท้าย ก่อนจะจากโลกนี้ไป จะเป็นตัวกำหนดว่าไปเกิดที่ไหน คนก็ทำชั่วกันมากๆรอแค่จิตดวงสุดท้ายแล้วนึกถึงบุญก็พอก็จะไปเกิดบนสวรรค์ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าขอพระอาจารย์ขยายด้วยค่ะคุณโยม สภาวะของจิตดวงสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ตัวนำเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิริเถ ทุกขติ ปาติกังขาแปลว่าเมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็จะต้องไปอบายแต่จิตเตอสังกิริเถ ทุกสุขติปาติกังขาเมื่อจิต ผ่องใสไม่เศร้าหมองเนี่ยสุขติโลกสวรรค์ก็เป็นที่หวังได้เป็นที่ไปนี่นะนั่นเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดจะไปคิดว่า อย่างนี้ก็ทำบาปตามใจชอบพอจะจากโลกนี้ปั๊บก็นึกสัมมาละหังนึกถึงบุญแล้วก็จะไปสวรรค์อย่างนั้นเนี่ยประมาทเกินไปเสี่ยงเกินไปโอกาสไม่สำเร็จ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเอ่ย หนึ่งเราจะรู้ไหมเราตายตอนไหนปุ๊บปั๊บเกิดอุบัติเหตุตายไปเลยเนี่ย เราจะไปนึกจิตตรงสุดท้ายยังไงมันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะอันที่สองคือถ้าสมมุติว่าป่วย ช่วงก่อนจะจากโลกนี้ไปเนี่ยทุกขเวทนามันเจ็บปวดมากทรมานมากนะถ้าไม่ได้ฝึกไว้เป็นปกติจนชินจนชำนาญแล้วล่ะก็มันนึกถึงบุญนึกถึงองค์พระเนี่ยนึกไม่ออกเพราะฉะนั้น ดีที่สุดคือปกติประจำวันนี้ก็ตั้งใจอยู่ในบุญในกุศลบาปกรรมไม่ทำทำแต่ความดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนคุ้นเคยถึงคราวเราจะนึกถึงองค์พระทำใจให้สงบก่อนจะจากโลกเราก็ทำได้ปุ๊บปั๊บเกิดอุบัติเหตุเราก็ไปดีเจริญพร